ฉากนี้นะครับเราน่าจะจำได้นะครับบ้าจริง นี่ฉันต้องกลับมาที่นี่อีกแล้วงั้นเหรอเนี่ย <laughs> แล้วก็ขโมยจักรยานนะครับสวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูเกม จี ที เอ ในเกม Minecraft นะครับและตอนนี้เราก็อยู่ใน map เกม จี ที เอ ภาคแซนด้วยนะครับและตอนนี้เราก็อยู่ที่ Grove Street เลยและในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนพาทัวร์รอบ map นะก็เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านของตัวละครต่างๆภายในเกมนะครับว่ามันจะทำเหมือนกับภาคของเกมจริงหรือเปล่านั่นเองครับสำหรับคนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้ช่อง JOETHz ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับบ้านหลังแรกที่ผมจะพาทุกคนเข้ามาดูก็คือบ้านของ ซี เจ นั่นเองครับนี่เหมือนไม่เหมือนยังไงเม้นบอกใต้คลิปไว้ด้วยแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในเลยนี่ตอนนี้เรามาทัวร์ map นะ <laughs> พอเราเข้ามาแล้วก็จะได้เจอกับทีวีอยู่ตรงนี้แต่เครื่องเกมหายนะตรงนี้นะอืมแล้วก็ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ปกติแล้วจะมีภาพของพวกแม่ ซี เจ นะแล้วก็รูปครอบครัวนะแต่ว่าใน map นี้ไม่มีเนาะแต่ว่าก็ทำสวยสุดจัดเหมือนกันนะครับนี่เลยแล้วก็ฝั่งนี้เป็นห้องครัวนี่อันนี้เป็นบ้านของ ซี เจ นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้นสองแล้วกันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับตรงนี้ก็จะมีห้องอยู่ห้องนึงนะสามารถที่จะมองดูหลังบ้านได้ด้วยนะครับโคตรแจ๋วนะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องเปลี่ยนชุดของเราเองครับมีหน้าต่างด้วยนะครับนี่หน้าต่างในตำนานและก็ไฮไลท์ของบ้านนี้ก็จะเป็นห้องของ ซี เจ นั่นเองครับก็จะเป็นห้องนอนนะนี่เลยนี่มีวิวให้ดูด้วยนะครับโอ้โหดูดิมีหน้าต่างแบบว่าสามฝั่งเลยนะเออก็ค่อนข้างที่จะสมจริงเหมือนกันนะครับและต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูบ้านของพี่ชายของเรานะครับแต่ก่อนจะเข้าไปดูด้านในนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนก็จะเป็นที่จอดรถของบ้าน ซี เจ นั่นเองครับโอ้โหดูดิโคตรแจ๋วเลยนะแล้วก็ทำเหมือนมากๆเลยนะครับเฮ้ยตรงนี้มีหญ้าขึ้นนี่จัดการหญ้าหน่อยแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในของบ้านสวิตเนาะจะเป็นยังไงนะ นี่เลยครับนี่พอเราเข้ามาด้านในนะครับก็จะได้เจอกับทางเข้าของบ้านสวิตนะแต่ว่าปกติในตัวเกมจริงนะในเกมหลักเราไม่สามารถเข้าไปได้อยู่แล้วนะครับนี่เลยส่วนด้านในนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นห้องที่พวกสวิตมาวางแผนกันนั่นเองครับนี่แล้วก็จะมีห้องอีกห้องหนึ่งอยู่ตรงนี้ยังไม่หมดนะใน Grove Street แห่งนี้จะมีบ้านของคนสำคัญอยู่อีกสองหลังนะครับฝั่งนั้นก็จะเป็นบ้านของเจ้า โอ จี นะครับหลังนี้เลยโอ้โหบ้านของ โอ จี นี้หรูหราเอาเรื่องเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะไม่เข้าไปด้านในแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูฝั่งนี้ดีกว่านะครับเพราะว่ามีอีกหนึ่งไฮไลท์ใน Grove Street นะครับก็คือบ้านของไรเดอร์นั่นเองครับนี่พี่ไรเดอร์พี่ตัวร้ายของเรา <laughs> พอเราเข้ามาด้านในแล้วนะครับก็จะได้เจอกับบ้านของไรเดอร์ที่เราไม่เคยเข้ามามาก่อนนะครับเนี่ยแล้วก็หลังบ้านนะก็จะมีนี่ด้วยเฮ้ยตรงนี้มีมาได้ไงเนี่ยเดี๋ยวเราขอทุบประตูตรงนี้ออกก่อนนะครับตรงนี้ถ้าใครเคยดูเรื่องนะครับน่าจะรู้นะครับเพราะว่าไอ้แถวนี้แหละมันก็คือจุดฝังสมุนไพรของพี่ไรเดอร์นั่นเองครับโอ้โหคุณพระช่วยทำอย่างเหมือนเลยนะนี่เลยอันนี้ก็จะเป็นหลุมสมุนไพรของพี่ไรเดอร์นะครับเราไม่ขุดแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่แกมาตามเอานะอ่ะโอเคเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนออกไปจาก Grove Street นะครับนี่และก็ไปดูบ้านของตัวละครตัวร้ายอีกหนึ่งตัวนะครับก็ จะเป็น Big Smoke นั่นเองครับนี่และตรงนี้นะก่อนที่เราจะออกไปนะครับก็จะได้เจอกับสะพานในตำนานด้วยนะครับสะพานจุดจบของเจ้าตำรวจเลวเทมเพนนีนั่นเองครับก็คือมันตกสะพานตายนะครับประมาณนั้นอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปแบบเร็วๆเลยป่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านของ Big Smoke นะครับนี่อ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดสำคัญในเกมนี้แล้วกันเนาะอ่ะโอเคต่อไปก็เป็นบ้านของ Big Smoke ถ้าบ้าน Big Smoke ต้องมาตรงนี้นะครับผมจำได้ต้องซอยนี้ซอยเดิมนี่ซอยเดิมซอยเดิมที่ฉันคุ้นเคยนี่เลยบ้านของเธออยู่ตรงนี้และตรงนี้เอ่อหลายคนน่าจะจำได้นะครับตรงนี้ก็คือเป็นภารกิจที่ ซี เจ กับสวิตมาพ่นสเปรย์เพื่อที่จะทับกราฟฟิตี้ของพวกแก๊งม่วงนั่นเองครับก็จะอยู่สะพานนี้เลยนะสะพานที่สองนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของเจ้าคนเลว Big Smoke นั่นเองครับนี่เลยนี่ก็ทำมาได้สมจริงเหมือนกันนะครับและ <laughs> ไฮไลท์ของบ้าน Big Smoke นะครับก็คือตรงนี้เลยไอ้ห่วงบาสเกตบอลนั่นเองครับนี่ก็ทำเหมือนเหมือนกันนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโรงรถของบ้าน Big Smoke นะครับเราไม่เคยเข้าไปเลยนะเดี๋ยวลองเข้าไปดูหน่อยโอ้โห บ้านของ Big Smoke มีที่ทำอาหารตรงนี้ด้วยเหรอโอ้โหอย่างสวยเลยนะครับนี่แล้วก็ มีที่นอนตรงนี้ด้วยโอ้โห Big Smoke นอนตรงนี้เลยไม่เคยเข้ามาเหมือนกันนะครับเนี่ยอ่ะโอเคและสถานที่ต่อไปที่ผมจะพาทุกคนมาดูก็คือร้านไก่ละครัง <laughs> ร้านไก่ละครังหลายคนน่าจะงงนะครับถ้าทุกคนเคยดูเนื้อเรื่องที่ผมเคยสรุปนะครับร้านไก่ละครังนะทุกคนน่าจะรู้นะครับว่าคือร้านอะไรนะก็คือร้านขายไก่นี่ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในโอ้โหก็เหมือนนะผมว่าเหมือนเหมือนเฮ้ยอันนี้เหมือนมากเลยนะครับแล้วก็มีฝั่งตรงที่นั่งตรงนี้ด้วยนะครับเขาเก็บรายละเอียดได้สวยมากเลยนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูสถานที่ต่อไปสถานที่ต่อไปเป็นดูไหนดีต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูสนามบาสในเมืองแล้วกันนะครับนี่อันนี้ก็ จะเป็นสะพานในตำนานด้วยนะครับถ้าใครจำได้เนาะนี่เลยสะพานตรงนี้ก็ทำเหมือนเหมือนกันนะครับและก่อนที่เราจะไปดูสนามบาสนะครับเรามาดูตรงนี้ก่อนหลายคนน่าจะจำได้นะครับตรงนี้ก็คือรูปผู้หญิงนั่นเองครับนี่รูปผู้หญิงนะเขาก็ทำเออก็โอเคอยู่นะก็ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่นะครับแต่มองไม่ออกเหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่าฝั่งนี้มีไฮไลท์ในเมือง Los Santos ก็จะเป็นสนามบาสเกตบอลนั่นเองครับมันจะมีสองสนามเนาะเฮ้ยตรงนี้มีลูกบาสด้วยนะมีลูกบาสด้วยแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นสนามบาสในตำนานนั่นเองครับโอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ยังไม่หมดนะฝั่งนี้เดี๋ยวเราไปดูจุดเกิดของ ซี เจ ป่ะเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> พูดว่าจุดเกิดนะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับนี่ตรงนี้ก็ทำสวยหรูเหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีโบสถ์ และจุดเกิดของ ซี เจ จุดเกิดในเกมนะพูดแบบนั้นก็ได้นะครับน่าจะเป็นซอยนี้นะซอยนี้ซอยเดิมที่น้องคุ้นเคยนี่ ตรงนี้แหละที่เรามานะครับนี่เลยอันนี้ก็จะเป็นฉากในตำนานของตัวเกมนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูฉากแบบเห็นทั้งตัวก่อนแล้วกันนะครับนี่เลย นี่ถ้าเป็นฉากนี้นะครับเราน่าจะจำได้นะครับบ้าจริง นี่ฉันต้องกลับมาที่นี่อีกแล้วงั้นเหรอเนี่ย <laughs> แล้วก็ขโมยจักรยานนะครับ แต่เกม Minecraft ยังไม่มีจักรยานนะ แต่ถ้าเราเดินออกมาจากซอยในตำนานแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าเหมือนมากๆเลยเนาะ นี่เลย นี่ทุกอย่างนะก็เข้ากับบรรยากาศหมดเลยนะครับ และทุกอย่างที่เราเคยเห็นเคยรู้นะครับ ก็เหมือนหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนบินชมรอบเมืองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลับนั่นเองครับไนท์คลับเนาะ เออ ก็ถือว่าใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ อุ๊ย อันนี้ อันนี้ไฮไลท์เด็ดเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่กบดานของ Big Smoke นั่นเองครับ ก็คือภารกิจ End of Line ภารกิจสุดท้ายเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะครับ อุ้ย อย่าบอกนะว่าเราเข้าไปดูด้านในแบบ เจาะลึกได้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ย มีจริงด้วยว่ะ ทางไหนวะเนี่ย <laughs> ทางไหนทางเข้าเนี่ย อืม ผมก็จำทางไม่ได้นะครับ เฮ้ย นี่ไง น่าจะทางนี้แหละ เพราะว่ามันจะมีอยู่ประมาณสัก เอ่อ สาม stage นี่แหละนะครับ เฮ้ย อุ้ย เหมือนว่ะ เหมือน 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 อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในนะครับ เข้าไปเรื่อยๆเลยกันนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในรังของ Big Smoke แล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อ้าว มาผิดทางแล้วเนี่ย ทางไหนเนี่ย ไม่แน่เราอาจจะเจอรูปปั้นของ Big Smoke ก็เป็นได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมขออนุญาต <laughs> หาทางไปก่อน โอ้ ตรงนี้ ตรงนี้นี่ไง ซอยลับอยู่ตรงนี้ โอ้ย ซอยลับอยู่ตรงนี้ อ้าว ตรงนี้เหรอใช่ไหม อุ้ย นี่ไง มาแล้ว มาแล้ว ใกล้ถึงจุดไคลแม็กซ์แล้ว มันจะไม่มีรูปปั้นของ Big Smoke อยู่นะครับ ซอยจะสุดที่ตรงนี้นั่นเองครับ แต่ว่าก็ทำเหมือนสุดยอดแล้วนะครับเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อครับ โอ้โห มันสุดจริงๆนะครับ แมปนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูชายทะเลแล้วกันนะครับ ว่าสวยมากแค่ไหนเนาะ แล้วก็ไปดูจุดสำคัญในเมือง Los Santos ด้วยนะครับ อ่ะ ลุยกันเลยแล้วกันครับ มันเยอะมาก โอ้โห ตอนนี้เรายังไม่ถึงชายทะเลเลยนะ ถ้าเราไปถึงชายทะเลบอกได้เลยว่ามันน่าจะสุดจัดนะครับ นี่เลย เฮ้ย มาถึงแล้ว โอ้โห สวยมากนะครับเนี่ย แรมกี่กิกก็เอาไม่อยู่นะครับ ตอนนี้ <laughs> โอ้โห แรมของผมในเครื่องเนี่ยมันอาจจะไม่ไหวนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราพามาดูแบบชัดๆนะครับ โอ้โห ตรงนี้ก็ทำเหมือนนะครับเนี่ย มันมีรอยอยู่ตรงนี้ เฮ้ย สนามกีฬาตรงนี้ก็ทำเหมือนเหมือนกันนะครับ เนี่ย นี่ไง ไอ้สนามกีฬาหลังบ้านของ ซี เจ นะครับ นี่เลย นี่ถ้าใครเคยเล่นเกม จี ที เอ ห้า นะครับ น่าจะเคยขึ้นมาด้านบนตรงนี้เนาะ นี่ไงตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสนามที่เรามาเล่นสเก็ตบอร์ดนะตรงนี้เลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็คือจุดสเก็ตบอร์ดนะครับ ถ้าเป็นเซิร์ฟ จี ที เอ นะครับ ตรงนี้ก็คือจุดเลเบลนั่นเองครับ เฮ้ย มาตีกัน แล้วก็จะมีอาคารที่ยังสร้างไม่เสร็จสักทีนะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลย เรามาดูสวนสาธารณะในเมืองนี้ก่อน นี่สวนสาธารณะในตำนานนะครับ ก็ยังตำนานเหมือนเดิมนะ ตรงนี้เลย นี่ โอ้โห สุดๆไปเลย ป่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเมืองนะครับ ดูแบบฉากใหญ่ๆเลยนะ โอ้โห แสงพระอาทิตย์นี่มันจะแรงไปไหนเนี่ย แต่ว่าตัวเกมนี้อ่าเขาเซตเวลาเนาะเขาเซตเวลาให้มันอยู่ประมาณสักเอ่อเย็นๆประมาณนี้นะครับ ประมาณห้าโมงเนาะนี่เลย มันก็จะเป็นภาพประมาณนี้เนาะนี่ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นสะพานที่เอ่อพี่ชายของ ซี เจ โดนตุ๋ยนั่นเองครับเฮ้ยทุกคนตอนนี้ผมเจอแล้วอาคารที่สูงที่สุดในเกม จี ที เอ San นะครับนี่เลย ก็จะเป็นอาคารนี้แหละนะผมจำได้ ผมจำตรงจุดจอดฮอตรงนี้ได้นะครับ เออเขาก็ทำเหมือนเหมือนกันนะครับเนี่ยอย่างเหมือนเลยแหละนะอ่ะเดี๋ยวลงไปดูฟึบเขาให้เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามีสถานที่เป็นห้องด้วยเหรอเฮ้ย <laughs> เขาทำเป็นห้องหมดเลยเหรอ อย่าบอกนะว่าโอ้โห เสียวเสียวเสียววูบวาบเลยนะครับเนี่ย อ๋อไม่ใช่สิก็คือเราสามารถที่จะตกลงไปได้นะครับโอ้โหดูดิ <laughs> เฮ้ยจะรอดปะเนี่ยเอ้ยรอดสินี่โอ้โหด้านล่างนะครับมันน่ากลัวมากโอ้โหอย่างหลอนเลยครับเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีประตูทางออกด้วยนะนี่เลย นี่เราก็เดินออกมาจากอาคารได้นะครับภาพ อย่างสวยเลยนะครับเนี่ยโอ้โหนี่มันเมือง Los Santos ในตำนานจริงๆนะครับเนี่ยและต่อไปเดี๋ยวเราพาไปดูบ้านของแมดด็อกนะแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูป้ายไวท์วูดในตำนานด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพาออกมานอกเมืองนิดนึงแล้วก็หาป้ายไวท์วูดในตำนานนะครับว่ามันอยู่ไหน มันน่าจะอยู่แถวนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนี่เลยครับโอ้โห ตอนนี้เราเจอป้ายไวท์วูดแล้วเฮ้ยเขาไม่เขียนว่าไวท์วูดว่ะเขาเขียนว่า ไมวูดว่ะเฮ้ย ไมวูดว่ะเรามาเจอป้ายไมวูดในตำนานนี่ก็คือป้ายในตำนานนี่เองครับโอ้ในที่สุดเราก็ได้เจอแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่จบเท่านั้นเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูบ้านของแมสด็อกนี่แมสด็อกเพื่อนรักเพื่อนรักที่เราจัดการผู้จัดการมันไปนะครับมันรู้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ <laughs> แมดด็อกไม่รู้เรื่องโอ้โหอันนี้ก็จะเป็นบ้านของแมดด็อกนั่นเองครับโอ้โหก็ถือว่าห้าดาวกันเลยทีเดียวเชียวนะครับเข้าไปดูไหมเข้าไปดูซิรออะไรเล่าอ่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูด้านในนะครับตอนนี้พังกระจกบ้านแมดด็อกเข้ามาแล้วนะครับ <laughs> อ่ะ โอ้โหก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยอย่างหรูเลยแหละนะนี่เลย เฮ้ยไม่ธรรมดานะครับเนี่ยโอ้โหเขาเก็บรายละเอียดแบบสุดยอดเลยนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีบ้านคนด้วยนะครับแล้วก็อาคารตรงนี้ผมจำได้ใกล้ๆกับบ้านแฟรงคลินนะนี่ถ้าเราเอ่อเดินทางไปฝั่งนั้นเราจะได้เจอกับบ้านแฟรงกินด้วยนะครับแต่ว่านี่มันเป็นเกม จี ที เอ San นะครับไม่น่าจะมีบ้านแฟรงกินอยู่นะนี่เลยอันนี้ก็คือเขตไวท์วูดนะก็จะเป็นแหล่งบ้านคนรวยนี่เองครับอ่ะเดี๋ยวเราหันหน้าหนีจากเอ่อไอ้แสงแดดหน่อยแล้วกันนะมันมันน่าจะแยงตาทุกคนนะครับฝั่งนี้จะเป็นชายทะเลและอีกจุดหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็คือจุดนี้เลยนี่เลยอันนี้ก็จะเป็นจุดที่เรามาสังหารผู้จัดการของเจ้าแมดด็อกนั่นเองครับก็จะเป็นสะพานนี้เลยนะนี่เลย เขาไม่เรียกสะพานหรอกนะอืมแต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟ จี ที เอ เขาจะเรียกว่าจุดประมูลรถนะครับ <laughs> ประมาณนั้น แล้วก็ฝั่งนี้เป็นแถวสถานที่เก็บหอยในตำนานนะอืมประมาณนั้น โอ้โห ดูดิ แสงแดดมันช่างแยงตาเหลือเกินนะครับ จุดสำคัญอีกที่หนึ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็คือจุดนี้เลย นี่แมปยังไม่โหลดนะครับ โอ้โห คอมผมเนี่ยมันจะระเบิดหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นสวนสนุกในตำนานอีกแล้วครับท่าน นี่เลยครับ สวนสนุกในตำนานป่ะ เดี๋ยวเรามาดูแบบชิวๆเลย นี่สวนสนุกในตำนานแล้วก็สถานที่ตกปลาของเซิร์ฟเกม จี ที เอ ด้วยนะครับ เฮ้ย อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกัน นี่ ตอนนี้เรามาถึงแล้ว นี่เลยครับ นี่จุดตกปลาในตำนานของเราหลายคนน่าจะจำได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านใน นี่ โอ้โห ตรงนี้เขาไม่ลืมด้วยว่ะ <laughs> ตรงนี้ก็คือจุดซื้อเหยื่อกับเบ็ดนะครับ ตรงนี้เลย นี่ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นจุดตกปลาของเราเองครับ นี่ โอ้ ได้บรรยากาศว่ะ นี่นี่ <laughs> ได้บรรยากาศสุดๆเลยครับ โอ้โห แสงแดดมันช่างแยงตาเหลือเกิน อ่ะ โอเค ผมว่า เอ่อ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับ เพราะว่าสถานที่มันเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ อ่า อีกสองเมืองนะ ก็จะมีเมืองซานเฟียโรกับเมืองลาสเวนจูรัสนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวพาทัวร์เมือง Los Santos ก่อนแล้วกันนะ นี่เลย อันนี้เราเออมาดูแบบว่านานมากๆเลยนะ <laughs> ก็ถือว่าทั่วอยู่นะ เพราะว่าสถานที่สำคัญในเมืองต่างๆนะครับ และสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้แล้วก็ชอบเกม Minecraft นะครับ ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม